ฉันไม่ได้ตั้งใจภาษาอังกฤษว่าอะไรI didn't mean to จริงๆ จบแค่นี้ก็ได้นะ อ้าว จะจบด้วยคำว่า to แล้วไม่มีอะไรต่อได้เหรอ ได้สำหรับภาษาพูดได้เลย I didn't mean to. I'm sorry, I didn't mean to ซึ่งเต็มๆ คือ mean to do that. I didn't mean to do that. ไม่ได้ตั้งใจทำสิ่งนั้น แต่ก็ตัด do that ในภาษาพูดเป็นแค่ I'm sorry, I didn't mean to สังเกตการออกเสียงคำว่า didn't didn't ออกเสียงแบบนี้เร็วๆนะ นี่ didn't didn't ถ้าอยากพูดชัดกว่าฝรั่งอีกครับ ก็พูดแบบนี้อย่างนี้เลย didn't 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 แบบนี้ฝรั่งฟังแล้ว โอ้โห ชัดกว่ากูอีก <laughs> ปัดโทชัดกว่ากูอีก didn't แต่ฝรั่งก็จะพูด didn't ทั้งอเมริกันทั้งอังกฤษ didn't didn't didn't. I didn't mean to. I didn't mean to. It was unintentional. โอเค เพราะว่าถ้าตัด un ตรงนี้ it was intentional แปลว่าตั้งใจทำมันคือเจตนาทำเจตนาจงใจนะ intentional unintentional ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ It was unintentional. It was เน้นพยางค์นี้ 10. It was unintentional. It was unintentional. Unintentional. It was unintentional. I didn't mean it. ได้เหมือนกัน